ประเพณีชักพระทอดผ้าป่าของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่จัดกันมาเป็นประจำทุกปี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้ถูกกำหนดจัดงานขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดงาน และดูแลเรือพนมพระกว่าร้อยลำ ที่จะเดินทางมาร่วมงานจากทั่วทุกอำเภอในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนอกจากความงดงามของเรือพนมพระที่มาร่วมกันร้อยกว่าลำที่ทุกท่านจะได้รับชมแล้ว ยังจะมีการประกวดเรือพนมพระที่ถือปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกปี เพื่อชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และที่ถือเป็นพิเศษในปีนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังได้จัดกิจกรรมลานวัฒนธรรมขึ้นบริเวณหน้าศูนย์ราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามวัน สามคืน ก่อนพิธีเปิดและเริ่มลากเรือพนมพระในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ซึ่งงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่า และแข่งเรือยาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน เรือพนมพระทุกลำจากวัดต่างๆภายในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเริ่มบรรจงสร้าง ตกแต่งเตรียมความพร้อม ตามแนวคิดการนำเสนอตามที่ออกแบบไว้ ซึ่งทุกวัดจะมีเทคนิคการจัดสร้างที่แตกต่างกัน ซึ่งเอกลักษณ์ของเรือพนมพระในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการฉลุลายและซ้อนไม้ จนเกิดเป็นงานศิลปะอย่างวิจิตรงดงาม โดยมีส่วนหัวเป็นพญานาค ตามคติความเชื่อว่าเป็นสัตว์ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์ได้ ส่วนกลางเป็นพนมพระหรือบุษบกที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ซึ่งพนมพระเป็นสัญลักษณ์แทนเขาพระสุเมรุ แกนกลางของโลกตามคติจักรวาลวิทยา ส่วนท้ายเป็นหางของพญานาค ซึ่งมีตัวนาคเชื่อมจากส่วนหัว และเป็นที่ประโคมเครื่องดนตรีอีกด้วย บนเรือพนมพระมีการประดับฉัตร ธง และเครื่องสูงต่างๆ อันเป็นการสื่อความหมายของทวีปทั้งสี่ และเขาสัตตบริภัณฑ์ ซึ่งอยู่รายรอบเขาพระสุเมรุ หรือพนมพระนั่นเอง
ก็อยากจะเอาภูมิปัญญาของชาวบ้านออกมาสร้างให้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เห็นว่าภูมิปัญญาของคนควนสุบรรณนะครับ ว่ามีความสามารถ
วันส่งตายาย ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันที่วัดนะครับ แล้วก็ช่วยกันสร้างขบวนเรือพนมพระ ชาวบ้านก็จะมีส่วนร่วมเกือบทุกครัวเรือนในบริเวณนี้นะครับ
ปีนี้เป็นปีสีเขียวของพญานาค และที่สำคัญนั้น เป็นสีประจำหมู่บ้าน เขียวเหลือง สีประจำชุมชน ก็เลยมีแนวความคิดว่าจะใช้สีเขียว
ก็มีความคิดที่ว่าสร้างเรือพนมพระลำใหม่นะครับให้เกิดความทันสมัยในแบบที่ยังอนุรักษ์ความเป็นไทยลายไทยนะครับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาเที่ยวสุราษฎร์ธานี มาดูวัฒนธรรมของสุราษฎร์ธานีนะครับที่ว่ามีของดีมากมายนะครับ ช่วยกันนะครับประชาสัมพันธ์เชิญชวนมาเที่ยวในงานเดือนสิบเอ็ดของเรานะครับ